ค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่3นะคะที่ เขาได้มาขุดในโครงการโคกหนองนาโมเดลนะคะก็เป็นวันสุดท้ายขณะนี้ก็เกือบจะเสร็จสมบูรณ์ 100% แล้วนะคะกำลังที่จะเกลี่ยหน้าดิน ให้เตรียมความพร้อมให้กับช่างแล้วก็ ทางคณะกรรมการโครงการโคกหนองนาโมเดลนะคะได้มาตรวจรับงานนะคะณตอนนี้ก็ได้ไป 95% แล้วนะคะ อันนี้ค่ะจะให้เห็นป้ายของโครงการนะคะ นี่ค่ะ ตรงกลางนี่ก็จะเป็นแปลงนานะคะสำหรับทำนา ในโครงการโคกหนองนาโมเดลเนี่ยเขาจะแบ่งเป็น4โซนด้วยกันนะคะก็คือโซนส่วนของสระแล้วก็คลองไส้ไก่นะคะ แล้วก็จะเป็นที่นาแล้วก็ที่เป็นโคกนะคะ ก็ของเราเนี่ยที่สระแปลงนี้นะคะก็จะมีเป็นแปลง1ไร่ที่เราเซ็นสัญญาให้กับทางกรมพัฒนาชุมชนเขาได้ทำการ ทำเป็น โครงการแล้วก็ทำเป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับชุมชนนะคะเราแบ่งที่ให้1แปลงนะคะ1แปลงก็คือ1ไร่ ก็จะแบ่งเป็นอันนี้ส่วนของนานะคะแล้วก็จะมีส่วนของโคกแล้วก็จะมีสระ2สระแต่ว่าคลองไส้ไก่ของเราจะไม่มีนะคะเพราะว่าเนื้อที่ ของเราเนี่ย มันหน้าดินนะคะมันจะแคบ ก็เลยไม่สามารถที่จะทำคลองไส้ไก่ได้กำลังลอกคลองนะคะให้สะอาดสะอาดจะได้เอาบัวไปลงใหม่นะคะ นี่กำลังทำการลอกคลองเดิมนะคะแล้วก็จะฝังท่อลงไปใหม่เพื่อให้ น้ำมันเชื่อมถึงกันนะคะ ลอกคลองอีกฝั่งหนึ่งนะคะเอาเศษ วัชพืชเศษขยะเศษ ไม้ ที่มันหล่นลงไปนะคะ ขึ้นมาให้หมดนะคะเพื่อที่จะทำการ ให้สะอาดแล้วก็จะปลูกบัวนะคะ คลองที่ทำการลอกเสร็จแล้วนะคะ ดูดีขึ้นนิดนึงนะคะ